สวัสดีค่ะ ดิฉันหมายเลข1นางสาวสุภามาศสิริวิโรจน์เป็นตัวแทนสาขาประวัติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาสุรงเดชตัวแทนจากสาขาภาษาญี่ปุ่นและการสื่อสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภัทราวดีมณีจินดา มาจาก สาขาภาษาไทยและการสื่อสาร หมายเลข3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหมายเลข4นางสาวพัชราพิศวรินทร์ตัวแทนจากสาขาภาษาอังกฤษและการสื่อสาร ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววลิสาต้องตากรรมการ เป็นตัวแทนจากสาขาการพัฒนาสังคมค่ะ
สวัสดีครับ หนูชื่อนางสาวอภัสรางามเลิศประเสริฐศรีสาขา
พวกเราเป็นผู้เข้าประกวด Miss ดาวเทียมคณะศิลปศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2555 เฮ้
สวัสดีค่ะ หมายเลข1แม็กค่ะ
หมายเลข2ส้มค่ะ
หมายเลข3ป๊อกค่ะ
พวกเราเป็นผู้เข้าประกวดดาวลูกไก่ค่ะ อย่าลืมมาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ